กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายอรรถกร ศิริลัทธยากรสสจังหวัดฉะเชิงเทราเขตเลือกตั้งที่2พรรคพลังประชารัฐครับ ด้วยความเคารพท่านประธานครับผมจะขออนุญาตใช้เวทีสภาในการอภิปรายในญัตติของเพื่อนสมาชิกก็คือคุณพริศวัชรศิลป์และ เพื่อนสมาชิกที่เซ็นชื่อรับรองญัตติด้วยความ กระชับและตรงประเด็นนะครับและใช้ภาษาง่ายๆ โดยญัตตินี้ครับเสนอให้รัฐบาลพิจารณา ว่าจะตอบรับหรือไม่ตอบรับในการแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านกระบวนการประชามตินะครับอันนี้ก็คือ คร่าวๆง่ายๆ ต้องเรียนท่านประธานและที่ประชุมอย่างนี้ครับว่า ผมในวันนี้นะครับในปี 2566 ผมยังยืนยันคำเดิมครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับซึ่ง 4 ปีที่ผ่านมาสภาสมัยที่แล้วผมก็ยังยืนยันคำนี้นะครับแต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเราต้องคำนึงว่าการแก้ไขนั้นควรจะแก้ไขให้เหมาะสมกับเวลา สถานการณ์ในปัจจุบันด้วย แต่ต้องเรียนครับว่าการเสนอญัตติในครั้งนี้ครับ ได้มีการเสนอ ให้แก้ไขได้ทั้งฉบับ ซึ่งแน่นอนครับว่ารวมถึงหมวดที่1และหมวดที่2ซึ่งผมและพรรคพลังประชารัฐยืนยันมาตลอดตั้งแต่การก่อตั้งพรรคในปี 2561 ว่า ในการแก้ไขหมวดที่1หมวดที่2หรือว่าหมวดเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์พรรคพลังประชารัฐจะไม่ร่วมแก้ไขอย่างแน่นอน ท่านประธานที่เคารพครับ พรรคพลังประชารัฐมีจุดยืนเรื่องนี้ชัดเจนครับเดี๋ยวขออนุญาตฝ่ายโสตขอสไลด์ครับ ตั้งแต่ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ตั้งแต่วันแรกที่เราก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐโดยสิ่งที่ผมได้นำเสนอครับเป็นขึ้นอยู่บนเว็บไซต์ของพรรคพลังประชารัฐอย่างชัดเจนนะครับโดยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้บอกชัดเจนว่าผมจะนำพรรคให้เกิดความเข้มแข็งภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุข เราไม่แก้ไข รัฐธรรมนูญหมวดที่1หมวดที่2ครับ เสร็จแล้วครับฝ่ายโสตขอบพระคุณครับนอกจากนี้ครับกับผมยังเห็นถึงความจริงใจ และความตั้งใจของรัฐบาล ที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ในอนาคต อย่าง จับต้องได้ อย่างเป็นรูปธรรมทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ครับท่านประธานครับ ผมทราบมาว่าท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเวชยชัย รองนายก พร้อมด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านได้กรุณาลงนามในคำสั่งตั้งอนุกรรมการ2คณะครับ คณะแรกเป็นอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็นประชาชนและคณะอนุกรรมการศึกษาแนวทางประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ ดังนั้นเองครับผมคิดว่าขณะนี้ เราในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ เราควรจะให้เวลากับรัฐบาล เราควรจะให้เวลากับอนุกรรมการทั้งสองคณะให้เวลาเขาเถอะครับเรามาดูว่าเขาจะตั้งใจแก้ไขรัฐธรรมนูญมากน้อยขนาดไหนถ้ากระบวนการไม่คืบหน้า ก็ผมก็จะเป็นคนหนึ่งครับที่จะใช้กลไกรัฐสภาแห่งนี้นะครับในการทวงถามในการเร่งรัดไปยังรัฐบาล ไปยัง ทางประธานอนุกรรมการทั้งสองคณะ ท่านประธานครับด้วยความเคารพนะครับผมคิดว่าถ้าผมเห็นชอบญัตติในวันนี้เนี่ย หมายความว่า ความเห็นชอบของสภาแห่งนี้มันจะข้ามหัวรัฐบาล มันจะข้ามหัวอนุกรรมการทั้งสองคณะที่เขากำลังทำอยู่นะครับ ข้ามหัวแล้วไปไหนครับ ไม่ทราบไปที่วุฒิ เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบเราก็ไม่รู้ได้ ถ้าผ่านวุฒิ ก็ไปที่ครม.ซึ่งผมก็ไม่สามารถคาดเดาคำตอบได้ แต่สิ่งที่ผมนำเรียนครับ ขณะนี้มีโปรโตคอลมีกระบวนการ1 2 3 4อย่างชัดเจน ที่รัฐบาลเขากำลังทำอยู่ผ่านอนุกรรมการนะครับดังนั้นเองผมย้ำนะครับว่าให้เวลาเขาครับเราให้เวลารัฐบาลได้ทำงาน ในด้านการเมือง นั่นคือการพิจารณาการทำประชามติ พร้อมทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญควบคู่ ไปกับการแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งในขณะนี้ ผมเรียนตรงๆครับจากการที่ได้รับรู้ได้สัมผัสกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราก็ทราบความรู้สึกของพี่น้องประชาชนว่าผลลัพธ์ของการตั้งใจทำงาน มันเริ่ม ออกดอกออกผลผมยกตัวอย่างครับอาทิเช่น ขณะนี้มีความคืบหน้าของโครงการเงินดิจิทัลนะครับถึงแม้ว่าจะมีคนเห็นด้วยจำนวนมากและมีคนที่ไม่เห็นด้วยก็ตามแต่วันนี้เราก็ทราบดีครับว่ากระบวนการในการ ผลักดันโครงการเงินดิจิทัล ก็คืบหน้าไปมากพอสมควร เรื่องที่2ครับเห็นได้ชัดครับว่าค่าไฟฟ้าโดยเฉพาะในเดือนที่ผ่านมาถ้าท่านประธานนะครับหรือว่าเพื่อนสมาชิกได้ดูบิลเนี่ยเราก็เห็นเลยว่ารัฐบาลมีมาตรการในการลด ค่าไฟฟ้าค่าครองชีพ อย่างจับต้องได้เห็นได้ชัดเจนนะครับเรื่องที่3ครับ ติดตามมาว่ามีการผลักดันในเรื่องของรถไฟฟ้า20 บาทตอนนี้ก็ประกาศเตรียมตัวนะครับได้นำไปใช้แล้วหรือแม้แต่กระทั่งการจัดการผู้มีอิทธิพลในพื้นที่นะครับขณะนี้ก็เข้าใจว่ากระบวนการในการบริหารจัดการเรื่องนี้ก็ถูกเริ่มต้นทำมาอย่างต่อเนื่องที่สำคัญครับท่านประธานครับในฐานะผมอยู่พรรคพลังประชารัฐครับท่านเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านก็เดินหน้าในเรื่องของการเปลี่ยนสปก.นะครับเป็นการยกระดับเอกสารสิทธิ เป็นโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมนะครับซึ่งจากที่ได้ติดตามการทำงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเบื้องต้นก็มีมติเห็นชอบหลักการในการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์สปก. 4-01 เพื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปนะครับไม่ใช่เพื่อนนายทุนครับ ผมสรุปง่ายๆครับว่า ผมยังยืนยันครับว่า ผมเชื่อมั่นและยังให้เวลากับรัฐบาลครับให้ทำงานแก้ไขปัญหาเรื่องปากท้องควบคู่ไปกับเรื่องการเมืองนะครับเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้นี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ จะถูกแก้ไขอย่างแน่นอนนะครับกระบวนการเพื่อไม่ให้กระบวนการ เป็นการสับสนนะครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐบาลได้ทำอยู่ ถ้าเรารับญัตติของเพื่อนสมาชิกด้วยความเคารพนะครับคุณผลิตวัชรศิลป์ผมเคารพจากใจจริงนะครับถ้าเรารับมันจะเป็นเหมือนกับการทำงานซ้ำซ้อนนะครับผมจึงคิดว่าญัตตินี้ วันนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลาครับก็ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานและที่ประชุมด้วยความเคารพครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับ